ก็แย่เหมือนกับทุกคนครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานในวงการบันเทิง
อืม
แล้วก็งานธุรกิจ คือผมเปิดร้านอาหารอยู่
อืม อ
ครับผืมพอมาเจอรอบ4เนี่ยก็แย่เหมือนกับทุกคนเลย
ม
แต่ก็พยายามที่จะให้กำลังใจตัวเองครับ
อืม
แล้วก็ฝ่าฟันไปให้ได้
อืม อย่างเราเองกระทบหนักมากน้อยแค่ไหนบ้างครับพี่กิ๊ก
ก็จริงๆหนักนะ หนักเลยโดยที่แบบว่ารายได้เนี่ยเป็นศูนย์เลย
อืม อ๋อ
ทั้งงานในวงการบันเทิงก็หยุด
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็อีเวนต์ก็ไม่มี
อืม
แล้วก็รวมถึงร้านอาหารเนี่ยเราก็ต้องประคองลูกน้องประคองร้านด้วย
อืม อืมมันค่อนข้างแบบได้อะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างเราต้องปรับตัวหรือว่าชีวิตต้องเปลี่ยนไปมันยังไง
ได้ 100%เลยนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เรา ไม่มีใครคาดถึง
อืม
เราก็ต้องเรียนรู้กับมัน ซึ่งแรกๆเนี่ยเครียดมาก
อืม
แล้วก็หาวิธีทางที่จะทำยังไงอะไรเงี้ย อย่างรอบแรกที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
เราก็เรื่องของร้านอาหารเนี่ยเราก็
อืม
ปรับทุกกลยุทธ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรโมชั่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Delivery แจกแถมตรงนู้นนี่
อืม
ทุกอย่าง ซึ่งก็ผ่านมาได้
อืม
นะครับ แต่พอมาเป็นรอบที่เพิ่งเกิดขึ้น
อันนี้ค่อนข้างนาน
รอบ 4เนี่ยมันนานมาก
อืม
แล้วก็มันหนักมาก
อืม
แล้วด้วยระยะเวลาเนี่ยมันเกือบ2ปีอะนะในการที่เราประคับประคองกันมา
อืม
เราก็เหมือนแบบ
อืม
หมดแรงอะ
อืม
ก็ทำทุกวิถีทางแล้ว ก็ประคับประคองกันไป
อืม
เรื่องของ การ save ค่าใช้จ่ายเรื่องของ
อืม
พนักงานเหรอคะ
การดูแลใช่ครับ ก็คือดูแลพนักงานด้วย
แต่เราไม่ได้มีแบบเอาพนักงานออกหรืออะไรใช่ไหมคะ
อืม
ไม่มีครับ ไม่มีร้านก็ยังเปิดอยู่ ก็เปิดเป็น
เออ
Delivery ซึ่ง
เออ
จริงๆแล้วการทำ Delivery มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ไปซะ
อืม
ทุกร้านท
รายได้มันก็ไม่ไดุ
กธุรกิจ้ใช่
เหมือนเปิด
เพราะด้วยร้านผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย
อืม
แล้วรอบสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของที่ทุกคนเนี่ย save ค่าใช้จ่ายกันแล้ว
อืม
คือทำกินกันเองที่บ้านซึ่ง
ลูกค้าก็อาจจะไม่ได้
ใช่ครับ มันก็ไม่ได้เหมือนครั้งแรก ก็ทำเลี้ยงลูกน้องไป
อืม
อือฮึ
อืมกลัวกลัวกลัวไหมครับว่าแบบมันอาจจะไปไม่รอดเหมือนคนอื่นๆดารานักแสดงคนอื่นที่เขาแบบต้องปิดร้านไปก่อนอย่างเงี้ย
อย่าง
กลัวสิครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นธุรกิจหลักของเราด้วยอย่างเงี้ยเราก็
อืม เออ
ทำทุกวิถีทาง
อืม
แล้วก็ปรับตัวแล้ว
อืม
สุดท้ายแล้วมันไม่เขาเรียกอะไร มันไม่ดีเหมือนที่เราคิดเนี่ย
อืม
เราก็ต้อง
ค่อยๆปรับ
มาปรับในเรื่องของ ทัศนคติแล้ว
อย่างตอนนี้ค่อยๆกลับมาแล้วเริ่มโอเคขึ้นยังคะพี่
อืม เออเริ่มหายใจหายคอขึ้นเนาะ
ก็โอเคขึ้นครับเริ่มโอเคขึ้น
หายใจคล่องขึ้น
ใช่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันเหมือนเราปรับทุกอย่างแล้วแล้วเราต้องปรับตัวด้วย
อ๋อ
ปรับเรื่องของความคิดด้วย
อืม
จากที่เราเครียดเนี่ย เราก็พยายามที่จะมาคิดบวกมากขึ้น
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ย ไอ้ธุรกิจของเราอ่ะมันแย่ลง
โอเค
อย่างน้อยเนี่ยไอ้ธุรกิจเนี่ย มันก็ คาดไม่ถึงกับเหตุการณ์สถานการณ์โควิด
อืม
งานในวงการบันเทิงก็ต้องหยุดไป
อืม
แต่ในด้านดีเนี่ยคือผมมีลูกเล็กไง
อา
อืม
ซึ่งกำลังจะ2 ขวบแล้ว
อืม
เราก็เหมือนกับว่าเราได้อยู่กับเขาแล้วก็ได้ดูแลเขาตลอด24
อืม
ชั่วโมง
อืม
มันเป็นกำลังใจเล็กๆที่ทำให้เรามีความสุข
อืม
เราก็พยายามที่จะผลักความคิดของตัวเองอะไปในด้านนี้ในด้านความสุขอันนี้
อืม อืมเรียก
อย่างน้องเก้าตอนนี้พัฒนาการเป็นไงบ้างคะ
เออ
พัฒนาการก็ตามวัยครับ
อืม
แต่ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของ นิสัยใจคอ
อืม
คือมันเป็นตามที่เราหวังไว้ที่เราคาดไว้คือ
อืม
อืม
เราอยากให้น้องก้าวแบบเป็นคน friendly
อืม
เป็นเด็กที่ยิ้มแย้มไม่ได้กลัวสิ่งแวดล้อมเงี้ยซึ่งการเลี้ยงของเราก็คือเราเลี้ยงง่ายๆแล้วก็พาเขาไปแบบ
อืม อืม
ผจญภัยพาเขาไปกางเต็นท์พาเขาไปนอนแคมป์
อืม
ซึ่งไปตั้งแต่แบบ3 เดือนก็ไปแล้วอ่ะไปนอนเต็นท์แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
เรียกว่าอยากให้ลูก adventure อะไรเงี้ย
ใช่ครับคืออยากให้เขาแบบ ว่าไปเปิดโลกภายนอกแล้วก็ได้ไปเห็นสัตว์ได้ไปฟังเสียงน้ำตกได้ไปเล่นน้ำได้ไปอะไรเงี้ยคือให้เขาได้มี
อืม
แล้วเขาชอบออกข้างนอกไหมคะเหมือนแบบเฮ้ยเด็ก
ประสบการณ์ตรงนี้ โอ้โห พอมันมีโควิดเนี่ย
โอ๊ย
แทบจะเคาะประตูรถทุกวันเลย
<chuckles>
<laughs>
คืออยากจะให้พ่อพา
อยากจะไป
ให้เขาพาออก
ไป
เออ
ไป
คือแบบอยากจะให้พ่อพาไปกางเต็นท์อยากจะให้พ่อพาไปข้างนอกคือแบบอยากออกอ่ะแต่ด้วยสถานการณ์โควิดเราต้องกักตัวเงี้ยเราก็ต้อง
อา อืม อืม
จัดบรรยากาศภายในบ้าน
อ๋อ
ก็คือมีมานั่งแคมป์บ้างในสวนบ้านอะไรเงี้ยเพื่อให้เขารู้สึกว่า
เออ เออ
มีความสุข
อืมคือตอนนี้ไม่มี plan จะออกไปไหนเลยคือจัดอยู่ในบ้านอย่างเดียว
ใช่ครับก็คือตอนนี้ป
แล้วทำบ้านเป็น
ลดล็อกแล้วพอปลดล็อกแล้วเราก็มีไปบ้างแต่เราเลือกสถานที่ที่มันแบบ
เออ อืม อืม
เซฟ
ค่อนข้างที่จะ safe ปลอดภัย
อืม
ไปแล้วไม่เจอผู้คนอย่างเราไปแล้วก็ไปอยู่ในสวนเลยในป่าเลยกางเต็นท์กันแค่หลังสองหลัง
อืม อา อืม
ไม่ได้เจอผู้คนมากแล้วเพราะว่าหนึ่งคืออย่างเราอ่ะ
อืม
พอปลดล็อกมาแล้วเนี่ยก็ฉีดวัคซีนครบแล้ว 3 เข็มแล้ว
อืม อืม
แฟนผมก็3 เข็มแล้วแต่เราประมาทไม่ได้เพราะว่าลูก
อืม
ก็ยังติดไว้อยู่
เล็ก เรายังมีลูกเล็กใช่แล้วเขาก็ไม่มีวัคซีน
อืม
ตอนนี้ไม่มีวัคซีนสำหรับเด็กเนี้ย
ที่เด็กไง
ใช่เราก็เลยต้องแบบว่าเตือนตัวเองอยู่ตลอดถึงแม้ว่าจะมีการปลดล็อกแล้ว
อืม
เราก็ต้อง ทำตามมาตรการของสาธารณสุขแบบ
อืม
100% ไม่ว่าจะเป็นการใส่แมสไม่ว่าจะเป็นการล้างแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของ ระยะห่าง
อืม
ฉีดวัคซีนให้ครบถ้วนอย่างเงี้ยคือผมอ่ะจะเตือนตัวเองอยู่ตลอดเพราะว่าบางทีเนี่ยมัน พอเราปลดล็อกเนี่ยทุกอย่างมันก็จะ
อาจจะหละหลวม
ใช่ละหลวมอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้เตือนตัวเองตลอดว่าเฮ้ยเรามีลูกเล็กนะเวลาเราไปถ่ายละครเนี่ยกลับบ้านไปเราอาบน้ำก่อนอย่าเพิ่งกอดลูกอย่าเพิ่งหอมลูกอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆพี่กิตมองยังไงคะว่าเอ้ยเดี๋ยวพอน้องจะเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องวางแผนแล้วเนาะ
เออ
เนี่ยครับคือเราก็วางแผนตั้งแต่ ปีเนี้ยเพราะว่าพอ2
อืม
ขวบใช่ไหมครับปีหน้าเนี่ยก็จะต้องทำการบ้านเรื่องการศึกษาของลูกแล้วว่าจะเอายังไงว่าจะไปเรียนในทิศทางไหน
อืม อื
แล้ว เรื่องสถานที่เนี่ยเรามีในใจแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ารูปแบบมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโควิดปีหน้า
มันจะกลับมาไหมหรือยังไงเนาะ
มันจะกลับมาไหมหรือมันจะ เบาบางลงหรือว่าเด็กอาจจะมีวัคซีนแล้วหรือมันจะหนักขึ้นอันเนี้ยเราตอบไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราขอดูสถานการณ์ปีหน้าอีกทีหนึ่งถ้ามันยังมีรูปแบบการเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย
อืม
แน่นอนเราต้องเตรียมใจแล้วเตรียมใจเตรียมร่างกายเตรียมเวลาของเราเพื่อที่จะ
อืม
ประกบ เพราะว่าผม
จริงๆอย่างผู้ปกครองหลายคนก็อาจจะไม่อยากให้ลูกเรียนออนไลน์แบบรอแบบ drop ไปอ่ะเหมือนอย่างพี่ชมพู่เงี้ยเขาก็เออรอให้น้อง
อยากให้พักการเรียนไปก่อน
ใช่
พร้อมไปเข้าโรงเรียนเลยดีกว่า
ก็จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับวิถีของแต่ละคนนะ
อืม
คืออย่างผมอ่ะ มีหลานเนี่ยครับ
อืม
แล้วตอนช่วงที่กักตัวเนี่ยหลานก็มาอยู่กับผม
อืม
แล้วเราเนี่ยก็มีเวลาเต็มที่เพราะเราไม่ได้ทำงาน
อ๋อเราก็คอยคุมเรียนออนไลน์
ก็นั่งประกบใช่นั่งประกบเรียนออนไลน์ไปด้วยเรียนไปด้วยเลย
อืม อื
เพราะจริงๆอ่ะเด็กอ่ะการที่จะเรียนออนไลน์เด็กเล็กนะครับการที่จะเรียนออนไลน์เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือสมาธิ
ม อ๋อ
แล้วเด็กสมัยนี้บางทีต้องแต่ละบางคนนะครับก็แบบว่าอาจจะสมาธิแบบไม่ได้ดีมาก
อืม
หรือวอกแวกตลอดเพราะว่าเด็กก็ชอบเล่นใช่ไหมฮะแต่ถ้ามีเรามีผู้ปกครองเนี่ยคอยนั่งประกบนั่งประคับประคองไปแล้วก็สอนไปบางทีครูสอนไปถึงข้อ10แล้ว
อืม อืม
เด็กบางคนเพิ่งจะอยู่ข้อ4เราก็ต้องคอยดูคอยอธิบายอันไหนที่ไม่ทันเราก็ต้องคอยบอกเขากระตุ้นเขาแน่นอนมันก็ต้องทำในเรื่องของ
อืม
การเรียนออนไลน์ทุกอย่างก็ต้องปรับตัวกันทั้งเด็กทั้งคุณครู ทั้งโรงเรียนทั้งผู้ปกครองมันต้องช่วยกันไปในทิศทางนี้
อืม
เหมือนกันครับถ้าเกิดปีหน้าผมลูกได้เข้าเรียนเนี้ยถ้ามันยังเป็นออนไลน์อยู่เนี่ยเราก็คงคิดว่า อาจจะไม่ได้ drop ก็คงอาจจะต้องเรียนไปพร้อมลูก
อืม
แล้วเราถ้าเกิดสมมติว่าพอปีหน้าอย่างเงี้ยเรียนออนไลน์ก็งานอาจก็คงอาจจะไม่ค่อย
คือจริงๆอ่ะ ผมเตรียมเรื่องของการเลี้ยงลูกไว้แล้ว
อา
คือผมมาเลี้ยงกันเอง ก็คือไม่มีพี่เลี้ยงแล้วก็ปู่ย่าตายายก็ไม่ได้ช่วยเลี้ยงจะเลี้ยงกันเอง
อืม อืม
สองคนซึ่งแฟนผมเนี่ยเขา standby 100%อยู่แล้วก็หยุดงานทุกอย่างหน้าที่การทำงานนอกบ้านก็เป็นหน้าที่ของผม
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกสบายใจแล้วว่าเวลาเราออกไปทำงานเนี่ยเรายังมี
ยังมีคุณแม่คอยดูแล
คุณแม่คอยดูแลแบบ100%
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า มันยังเต็มที่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม โอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ